ก่อนนอนทุกคืน คือช่วงเวลาที่หัวใจเรากำลังอ่อนโยนที่สุด เป็นช่วงเวลาที่จิตใจพร้อมเปิดรับพลังแห่งบุญและความสงบ หากเรารู้จักทำสิ่งหนึ่งสิ่งนี้ ชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยคาดคิด บุญที่เกิดขึ้นนั้นแรงยิ่งกว่าการสวดมนต์นับหมื่นจบ เพราะนี่คือการสร้างบุญที่แท้จริงจากใจ บุญที่สะท้อนตรงสู่จักรวาล และย้อนกลับมาสู่ชีวิตเราอย่างมหาศาล สมุนไพรบรรยายขยายเนื้อหาแบบลึกซึ้งสมุนไพร ก่อนที่เราจะข่มตาหลับลงในแต่ละคืน จงถามตัวเองว่าวันนี้เรามีอะไรค้างคาในใจบ้างหรือไม่ มีสิ่งใดที่เรายังติดค้างคนอื่น หรือยังไม่ให้อภัยใคร หรือแม้แต่เรื่องเล็กน้อยที่เรายังยึดถือไว้ไม่ยอมวาง เพราะในความจริงแล้ว จิตก่อนนอนนั้นคือจิตที่สำคัญที่สุด เป็นจิตที่จะกำหนดพลังในห้วงฝัน และต่อเนื่องไปถึงวันใหม่ที่จะมาถึงในวันรุ่งเช้า พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าบุญไม่ได้เกิดจากเพียงการสวดมนต์เท่านั้น แต่บุญแท้เกิดขึ้นจากการชำระจิต การปล่อยวาง และการแผ่เมตตา หากก่อนนอนเราทำจิตให้ผ่องใส ให้อภัยแก่ตนเองและผู้อื่น แผ่ความปรารถนาดีออกไปสู่สรรพสัตว์ทั้งหลาย บุญที่เกิดขึ้นนั้นใหญ่หลวงยิ่งนัก เพราะมันเกิดขึ้นจากความเมตตาอันแท้จริง ลองจินตนาการดูว่า เมื่อเรานอนลงบนหมอนอย่างสงบ หลับตาลงอย่างอ่อนโยน แล้วปล่อยใจให้อโหสิกรรมแก่ทุกสิ่ง ทุกคน ไม่ว่าพวกเขาจะเคยทำให้เราทุกข์เพียงใด การให้อภัยนั้นเองคือบุญใหญ่ บุญที่เหนือกว่าการสวดมนต์เพียงลมปาก เพราะเป็นการสวดมนต์ด้วยหัวใจที่มีชีวิต นอกจากการให้อภัย การแผ่เมตตาก่อนนอนก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญ เพราะเมื่อใจเต็มไปด้วยเมตตา จิตเราจะอ่อนโยนเหมือนสายลมยามค่ำ เมื่อตื่นขึ้นในวันใหม่ ใจเราจะสดใสเหมือนดวงอาทิตย์ยามรุ่งอรุณ ความอ่อนโยนนี้จะเป็นพลังบุญที่ห่อหุ้มตัวเรา ป้องกันเราจากความทุกข์ และยังส่งผลดีต่อครอบครัว ผู้คนรอบข้าง รวมถึงชีวิตทั้งมวลที่ได้สัมผัสกับพลังเมตตาของเรา พระไตรปิฎกได้บันทึกไว้ว่า ผู้ใดแผ่เมตตาก่อนนอน จะนอนหลับเป็นสุข จะตื่นเป็นสุข จะไม่ฝันร้าย จะเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย แม้ความตายก็มิอาจมาทำให้หวาดกลัวได้ เพราะใจเต็มไปด้วยบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า บุญแรง ที่เกิดขึ้นได้ง่ายเพียงเราใส่ใจทำก่อนนอน ดังนั้น เมื่อค่ำคืนมาถึง อย่าปล่อยให้ตัวเองหลับไปพร้อมกับความโกรธ ความคับข้อง หรือความเศร้า แต่จงเปลี่ยนทุกหยดน้ำตาให้กลายเป็นพลังแห่งเมตตา เปลี่ยนความคับแค้นใจให้กลายเป็นการให้อภัย แล้วบุญนี้จะเป็นเหมือนแสงสว่างที่คุ้มครองเราไปทุกภพทุกชาติ แนวทางปฏิบัติก่อนนอน เพื่อสร้างบุญใหญ่แรงกว่าสวดมนต์ ขั้นตอนที่ 1 การตรวจสอบใจของตนเอง ก่อนนอน ให้เราหยุดนิ่งสักครู่ หลับตาอย่างเบาๆ แล้วหันกลับมามองดูใจตนเองว่า วันนี้เราได้ทำสิ่งใดที่เป็นบุญกุศลบ้าง และมีสิ่งใดที่เราอาจพลาดไป ไม่ว่าจะเป็นการพูดที่ทำร้ายผู้อื่น การคิดที่ทำให้ใจเศร้าหมอง หรือการกระทำใดๆที่ยังคงทิ้งร่องรอยความไม่สบายใจไว้ในจิต เมื่อเราระลึกได้เช่นนี้ ใจก็จะเริ่มเปิดทางสู่การปล่อยวาง การทบทวนเช่นนี้ เปรียบเหมือนเรากำลังชำระใจให้สะอาดก่อนหลับ เหมือนการล้างกายก่อนนอน ใจที่สะอาดย่อมพร้อมที่จะรับพลังแห่งบุญ และสิ่งนี้เองคือกุญแจดอกแรก ขั้นตอนที่ 2 การให้อภัย อโหสิกรรม เมื่อใจเราเริ่มสงบลง ให้น้อมระลึกถึงผู้คนที่เราอาจมีเรื่องค้างคา ไม่ว่าพวกเขาจะเคยทำร้ายเรา หรือเราอาจเคยทำร้ายเขาโดยรู้หรือไม่รู้ตัวก็ตาม ให้กล่าวในใจว่า ขออโหสิกรรม ทั้งที่ข้าพเจ้าได้ทำต่อท่าน และที่ท่านได้ทำต่อข้าพเจ้า ขอให้ต่างฝ่ายต่างปล่อยวาง ไม่ผูกเวร ไม่จองกรรมต่อกันอีกต่อไป เพียงการให้อภัยเช่นนี้ ใจเราจะเบาสบายอย่างประหลาด ราวกับยกภูเขาออกจากอก พระพุทธองค์ตรัสว่า การให้อภัยนั้นคือบุญที่สูงสุด เพราะทำให้เราหลุดพ้นจากบ่วงกรรมโดยตรง และนี่คือเหตุผลที่บุญนี้แรงยิ่งกว่าการสวดมนต์นับหมื่นจบ เพราะมันเปลี่ยนโครงสร้างของจิตเราจริงๆ ขั้นตอนที่ 3 การแผ่เมตตาออกไป หลังจากปลดปล่อยใจจากการผูกเวร ให้เราส่งความรักความปรารถนาดีออกไปสู่สรรพสัตว์ทั้งหลาย อาจกล่าวในใจว่า ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย มีความสุข ปราศจากทุกภัย ขอให้ผู้คนทั้งหลายพบเจอแต่ความร่มเย็น ขอให้โลกนี้เต็มไปด้วยความเมตตา เมื่อแผ่เมตตาออกไปเช่นนี้ คลื่นพลังงานในใจเราจะเปลี่ยนไปอย่างมหาศาล ใจที่เปี่ยมเมตตาจะเป็นพลังบุญที่เทวดารับรู้ได้ มนุษย์รับรู้ได้ และแม้กระทั่งสัตว์เล็กสัตว์น้อยก็รับรู้ได้ ผลบุญนี้จะโอบอุ้มเรา ป้องกันภัยทั้งทางกายและทางใจ และสร้างรัศมีบุญให้เราอย่างที่เราไม่อาจมองเห็นด้วยตาเปล่า ขั้นตอนที่ 4 การอุทิศบุญ เมื่อใจเต็มไปด้วยเมตตา ให้เราน้อมใจอุทิศบุญกุศลทั้งหลายที่ได้กระทำมาตลอดทั้งวัน ไม่ว่าจะเป็นการทำความดีเล็กน้อยหรือใหญ่หลวง อุทิศไปให้กับบิดามารดา ครอบครัว ครูบาอาจารย์ มิตรสหาย ผู้ล่วงลับ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย การอุทิศบุญเช่นนี้ คือการไม่กักเก็บบุญไว้กับตนเอง แต่ยิ่งให้ก็ยิ่งได้ ยิ่งแบ่งปันก็ยิ่งอุดมสมบูรณ์ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ทานคือการให้เป็นบ่อเกิดแห่งบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ และการอุทิศบุญก็เป็นทานในระดับของจิตวิญญาณ ขั้นตอนที่ 5 การตั้งจิตอธิษฐาน หลังจากปล่อยวาง ให้อภัย แผ่เมตตา และอุทิศบุญแล้ว ใจเราจะอ่อนโยนและผ่องใส ขณะนี้ให้เราตั้งจิตอธิษฐานสิ่งที่ดีงาม ไม่ใช่เพื่อตัวเราเพียงอย่างเดียว แต่เพื่อครอบครัว เพื่อผู้คนรอบข้าง เพื่อความสงบสุขของโลก เช่นว่า ขอให้ใจนี้มั่นคงในทางธรรม ขอให้ชีวิตเดินไปในหนทางแห่งความดี ขอให้ข้าพเจ้าได้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น ไม่ว่าจะชาติปัจจุบันหรือชาติใดๆ การตั้งจิตอธิษฐานก่อนนอน เป็นเหมือนการหว่านเมล็ดพันธุ์ลงในดินอันอุดม และเมล็ดนี้จะเติบโตขึ้นในวันพรุ่งนี้ และในอนาคตที่ยาวไกล เป็นพลังที่เกื้อหนุนให้ชีวิตเราสว่างไสว ดังนั้นเพียงเราทำ5ขั้นตอนนี้ก่อนนอน ใจเราจะเข้าสู่ห้วงแห่งบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ บุญที่แรงกว่าสวดมนต์เพียงนับคำ เพราะเป็นบุญที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงภายในใจ บุญที่ทำให้ใจเราเป็นอิสระ และบุญที่จักรวาลพร้อมจะส่งกลับมาอย่างทวีคูณ ผลลัพธ์ของการทำสิ่งนี้ก่อนนอน 1. ใจสงบหลับสนิท สุขภาพดีขึ้น เมื่อเราให้อภัย ปล่อยวาง และแผ่เมตตาก่อนนอน ใจจะปลอดโปร่งและเบาสบาย ไม่มีความโกรธเกลียดค้างคา ไม่มีความฟุ้งซ่านมารบกวน ผลที่ตามมาคือการหลับที่ลึกและสนิท ร่างกายจึงได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ฮอร์โมนที่ดีต่อสุขภาพจะหลั่งออกมา ทำให้ตื่นขึ้นพร้อมพลังใหม่ สุขภาพทั้งกายและใจก็จะค่อยๆแข็งแรงขึ้นโดยธรรมชาติ 2. บุญหนุนให้จิตสดใส คิดดีพูดดีทำดี เมื่อใจเต็มไปด้วยเมตตาก่อนหลับ เช้าวันรุ่งขึ้นจิตจะสดชื่นเป็นพิเศษ ความคิดที่เคยเป็นทุกข์ก็จะคลายลง ความคิดดีๆจะเข้ามาแทนที่ คำพูดก็จะอ่อนโยนขึ้น การกระทำก็จะมีสติรอบคอบขึ้น พลังงานเช่นนี้จะทำให้เราดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เพราะธรรมชาติของจิตเป็นเหมือนแม่เหล็ก คิดดี ย่อมดึงดูดสิ่งดี คิดร้าย ก็จะดึงดูดแต่เงามืด ดังนั้นการทำบุญด้วยใจเมตตาก่อนนอน ก็คือการสร้างคลื่นพลังงานที่เปิดทางให้ความสว่างเข้ามาแทนที่ความมืด ในทุกมิติของชีวิต 3. บุญคุ้มครองเกิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้อง ในพระไตรปิฎกกล่าวไว้ว่า ผู้ที่แผ่เมตตาเป็นนิจ จะเป็นที่รักของมนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย เทวดาย่อมรักษา ภัยใหญ่ไม่อาจกล้ำกลาย และแม้ฝันร้ายก็จะไม่เกิดขึ้น นี่คือผลลัพธ์โดยตรงของบุญที่แรงกว่าการสวดมนต์เพียงท่องจำ เพราะบุญที่เกิดจากใจบริสุทธิ์นั้นเป็นพลังจริง เป็นพลังที่โลกทิพย์รับรู้ได้ ทำให้เรามีกรอบป้องกันจากสิ่งชั่วร้าย และมีแรงดึงดูดสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาหนุนช่วย 4. ความสัมพันธ์รอบตัวดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ คนที่มีนิสัยให้อภัยง่าย มีเมตตา และแผ่บุญออกไปเป็นประจำ ย่อมเป็นที่รักใคร่ของผู้คน คำพูดและแววตาที่เต็มไปด้วยเมตตาจะทำให้คนรอบข้างสัมผัสได้ถึงความจริงใจ ทำให้เกิดมิตรภาพที่แน่นแฟ้นขึ้น ครอบครัวอบอุ่นขึ้น เพื่อนร่วมงานให้ความร่วมมือมากขึ้น และคู่ครองหรือคนรักก็จะรู้สึกถึงพลังอ่อนโยนที่แผ่ออกมา ความสัมพันธ์ทั้งหลายจึงราบรื่นและมีความสุข 5. การเงินและการงานไหลลื่นขึ้น หลายคนอาจไม่รู้ว่าพลังของบุญที่เกิดจากใจผ่องใสก่อนนอนนั้น ยังส่งผลโดยตรงต่อโชคลาภและการเงินด้วย เพราะจิตที่เบาสบาย ไม่อิจฉา ไม่ผูกเวร จะทำให้การตัดสินใจในเรื่องงานและการเงินมีความชัดเจน ไม่ถูกครอบงำด้วยความโกรธหรือความโลภ บุญนี้จะเปิดโอกาสใหม่ๆเข้ามา ผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุน ลูกน้องหรือผู้ร่วมงานพร้อมช่วยเหลือ งานที่ติดขัดก็จะคลี่คลาย การเงินที่เคยฝืดเคือง ก็จะเริ่มมีทางออก เหมือนมีกระแสบุญผลักดันให้ชีวิตเคลื่อนไปอย่างราบรื่น 6. เตรียมใจสู่การหลุดพ้นในระยะยาว เหนือสิ่งอื่นใด การทำสิ่งนี้ก่อนนอนทุกวัน ไม่เพียงแต่สร้างบุญเพื่อความสุขในปัจจุบันเท่านั้น แต่ยังเป็นการฝึกใจให้คุ้นเคยกับการปล่อยวาง ให้อภัย และแผ่เมตตา ซึ่งทั้งหมดนี้คือหัวใจของการเดินทางบนเส้นทางแห่งการหลุดพ้น เมื่อถึงวันที่เราต้องจากโลกนี้ไปจริงๆ ใจที่คุ้นชินกับความสงบและเมตตาย่อมไม่หวาดกลัว ไม่ดิ้นรน และไม่ถูกดึงดูดเข้าสู่วังวนแห่งทุกข์เหมือนเดิมอีกต่อไป นี่คืออานิสงส์สูงสุดที่บุญก่อนนอนมอบให้ ซึ่งยิ่งใหญ่กว่าการสวดมนต์เพียงเพื่อท่องจำ จะเห็นได้ว่าบุญที่เกิดจากสิ่งเล็กๆก่อนนอน กลับยิ่งใหญ่และลึกซึ้งจนพลิกชีวิตทั้งปัจจุบันและอนาคต ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เพราะนี่คือบุญที่สร้างขึ้นด้วยใจที่แท้จริง และใจที่แท้จริงนั้นมีพลังแรงยิ่งกว่าคำสวดใดๆ ลองนึกภาพชายสองคน ทั้งคู่ใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่วุ่นวายเหมือนกัน ต้องเจอกับปัญหาการเงิน ความสัมพันธ์ และความทุกข์ใจไม่ต่างกัน แต่สิ่งที่ทำให้ทั้งสองแตกต่างกัน คือวิธีที่เขาจบแต่ละวันก่อนนอน ชายคนแรก เขาใช้เวลาในคืนแต่ละคืนไปกับการคิดวงเวียน โกรธคนที่ทำให้เขาผิดหวัง หวงความสำเร็จของผู้อื่น และแบกความกังวลไปจนหลับ ราวกับหลับอยู่บนกองหิน ใจที่หนักจึงดึงดูดแต่ฝันร้าย และเมื่อตื่นเช้ามาก็เต็มไปด้วยพลังลบ เริ่มต้นวันใหม่ ด้วยความอ่อนล้า และพลังนั้นก็ถูกส่งต่อไปยังคนรอบข้าง ทั้งครอบครัวและการงาน ส่วนชายอีกคน ก่อนนอนทุกครั้งเขาหยุดสักครู่ ปล่อยใจให้ว่าง แผ่เมตตาให้ทุกคนที่เคยทำให้เขาเจ็บปวด และขออโหสิกรรมแก่ผู้ที่เขาเคยทำให้เสียใจ เขาอุทิศบุญให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย แล้วอธิษฐานใจให้ชีวิตพรุ่งนี้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น เมื่อเขาหลับตาลง ใจเขาจึงสงบเหมือนนอนอยู่บนดอกบัว หลับสนิทอย่างร่มเย็น ตื่นขึ้นด้วยความเบิกบาน พร้อมเผชิญโลกด้วยพลังแห่งบุญ นี่แหละคือความแตกต่างที่แท้จริง ระหว่างชีวิตที่ถูกผูกมัดด้วยเวรกรรมเก่า กับชีวิตที่ค่อยๆหลุดออกจากบ่วงกรรมด้วยพลังแห่งการปล่อยวางก่อนนอน ทำไมบุญนี้แรงกว่าสวดมนต์นับหมื่นจบ เพราะการสวดมนต์โดยไม่เปลี่ยนใจ ก็เป็นเพียงเสียงที่ผ่านริมฝีปาก แต่ไม่เข้าถึงแก่นแท้ เหมือนการรดน้ำต้นไม้แต่ไม่ได้รดที่ราก ต้นไม้จึงไม่อาจเติบโตได้จริง แต่การให้อภัย การแผ่เมตตา การอุทิศบุญก่อนนอน คือการรดน้ำที่รากของจิต เป็นการชำระใจจากความโกรธ ความอิจฉา และความคับแค้น เมื่อรากของใจได้รับน้ำแห่งเมตตา ใจก็เติบโตดาม แตกกิ่งก้านแห่งปัญญา และผลิออกผลเป็นบุญกุศลที่หอมหวาน พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า จิตที่ตั้งมั่นในเมตตา ย่อมนำสุขมาให้โดยแท้จริง นี่เองคือเหตุผลที่บุญนี้แรงยิ่ง เพราะมันเกิดจากรากฐานของจิต ไม่ใช่เพียงเสียงสวดที่ลอยอยู่ในอากาศ พลังแห่งบุญนี้พลิกชีวิตได้ บางคนอาจคิดว่าสิ่งเล็กน้อยเช่นการให้อภัยหรือแผ่เมตตาก่อนนอน จะเปลี่ยนชีวิตได้จริงหรือ คำตอบคือ ใช่ เพราะทุกสิ่งในชีวิตเริ่มต้นที่จิต จิตคิดดี โลกก็เปลี่ยนดี จิตคิดร้าย โลกก็เต็มไปด้วยเงามืด หากเราฝึกปล่อยวางก่อนนอนทุกคืน ใจเราจะค่อยๆสะอาดขึ้นทีละน้อย เวรเก่าจะไม่สืบต่อ กรรมใหม่จะไม่เกิดซ้ำ และพลังแห่งบุญนี้จะหนุนชีวิตเราให้ค่อยๆเคลื่อนสู่ทางสว่าง ในที่สุด การฝึกทำสิ่งนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อให้คืนนี้หลับสบาย แต่คือการวางเส้นทางสู่การหลุดพ้นในระยะยาว เหมือนช่างปั้นที่ค่อยๆขัดเกลาภาชนะ ใจของเราก็จะค่อยๆกลมกลืน พร้อมรับแสงแห่งธรรม ดังนั้นก่อนนอนทุกครั้ง อย่าปล่อยให้ใจดิ่งลงไปกับความโกรธหรือความเศร้า แต่จงให้โอกาสใจได้เบิกบาน ด้วยการปล่อยวาง ให้อภัย และแผ่เมตตา เพราะบุญที่เกิดขึ้นในวินาทีที่ใจเราผ่องใสนั้น ยิ่งใหญ่เกินกว่าจะวัดได้ด้วยจำนวนครั้งของการสวดมนต์ เมื่อเราลองพิจารณาให้ลึกลงไปจริงๆจะเห็นว่าสิ่งที่ทำให้บุญมีพลังไม่ใช่จำนวนครั้งของการสวดมนต์ ไม่ใช่ระยะเวลาที่นั่งภาวนาและไม่ใช่เพียงการท่องจำพระคาถาได้ยาวนานเพียงใด แต่หัวใจแท้จริงอยู่ที่คุณภาพของจิตณขณะนั้นหากเราสวดมนต์ด้วยใจลอยด้วยความคิดฟุ้งซ่าน ด้วยความเร่งรีบหรือแม้แต่ด้วยความหวังเพียงให้ได้สิ่งตอบแทนบุญก็มีพลังเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเปรียบเสมือนการจุดเทียนกลางลมที่ดับไปอย่างรวดเร็ว ในทางตรงกันข้ามหากก่อนนอนเราเพียงหยุดใจลงชั่วขณะ หันกลับมามองตัวเอง ระลึกถึงความดีทั้งหมดที่เราได้ทำมาตลอดทั้งวันแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยเช่นการยิ้มให้ใครสักคน การให้อภัยการช่วยเหลือ หรือแม้แต่การไม่ทำร้ายใครด้วยวาจาและความคิด แล้วรวมใจตั้งมั่นปล่อยวางความกังวลทั้งหลายขอให้ใจเรานิ่งสว่างและเบาสบายสิ่งนี้เองกลับกลายเป็นบุญที่แรง แรงยิ่งกว่าการสวดมนต์นับหมื่นครั้ง เพราะในขณะจิตที่นิ่งสงบเบิกบานและเปี่ยมด้วยเมตตาใจเราจะเชื่อมต่อกับพลังบุญกุศล อันบริสุทธิ์ และแรงบุญนี้เองที่จะส่งผลไปทั้งในภพนี้และภพหน้า รวมถึงยังแผ่ขยายไปถึงครอบครัวคนที่เรารักและแม้แต่สรรพสัตว์รอบตัวเรา ทำให้ชีวิตของเรามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอย่างน่าอัศจรรย์ ดังนั้นเคล็ดลับที่แท้จริงก่อนนอนไม่ใช่การทำอะไรที่ยิ่งใหญ่เกินกำลังแต่คือการวางใจให้ถูกปล่อยวางความหนักอึ้ง ระลึกถึงบุญ และนอนหลับด้วยจิตใจที่เบาสบายหากทำได้เช่นนี้ทุกคืนบุญจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นบุญที่ลึก และแรงกว่าการสวดมนต์เพียงตามจำนวนครั้งนับไม่ถ้วน ก่อนนอนทุกคืน หากเราเลือกจะทำสิ่งนี้เพียงสิ่งเดียวคือทำใจให้สงบ ระลึกถึงความดีแผ่เมตตาและนอนด้วยใจที่เบาสบายบุญที่เกิดขึ้นจะกลายเป็นพลังงานที่ทรงอานุภาพยิ่งกว่าการสวดมนต์นับหมื่นครั้งเพราะบุญแท้เกิดขึ้นจากคุณภาพของจิต ไม่ใช่ปริมาณของการกระทำใครที่ทำได้เช่นนี้ชีวิตจะค่อยๆเปลี่ยนไปอย่างน่าอัศจรรย์ ขอให้ทุกท่านที่ฟังจบในวันนี้ นำสิ่งเล็กๆก่อนนอนเพียงสิ่งเดียวไปปฏิบัติแม้จะดูเรียบง่ายแต่หากทำด้วยใจจริง จะสร้างพลังบุญที่ยิ่งใหญ่กว่าการสวดมนต์นับหมื่นครั้งและบุญนี้จะคุ้มครองคุณและครอบครัวให้อบอุ่นปลอดภัยมีแต่สิ่งดีงามหลั่งไหลเข้ามาไม่รู้จบ คืนนี้ขอให้คุณหลับด้วยใจที่สงบตื่นขึ้นมาด้วยพลังที่สดใส และพบเจอแต่สิ่งดีๆในทุกย่างก้าวของชีวิต หากสิ่งที่คุณได้ฟังทำให้หัวใจคุณสว่างขึ้นแม้เพียงเล็กน้อย ขอเชิญกดติดตามช่องนี้ไว้ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดแรงบันดาลใจและพลังบุญที่จักรวาลส่งมอบให้คุณในทุกๆวันครับ